สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับเทศบาลอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ2 ไร่ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปา นะประปาก็เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนื้อที่2 ไร่ขายยกแปลง นะครับ4,800,000 บาท นะครับราคานี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นี่ นะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล นะครับอำเภอสตึก แล้วก็ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสห้างบิ๊กซีและก็ตลาดสดนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหา นะครับทำเลเพื่อที่จะมาก่อสร้าง นะครับเป็นอาคารพาณิชย์หรือ นะครับทำเป็นบ้านจัดสรรโอ้โห ตรงนี้นี่2 ไร่ครับอลังการงานสร้างราคานี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ครับนี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนี่ก็ความกว้าง ก็อยู่ที่ประมาณ8 เมตรนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟฟ้านี่ นะครับนอกจากมีไฟฟ้าแล้วนี่มีน้ำประปา น้ำประปานี่เป็นประปาส่วนภูมิภาคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวยมากๆเลยนะครับ เนื้อที่2 ไร่ นะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่หน้ากว้างอยู่ที่31 เมตรนะครับเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆตรงนี้เลยนะครับหน้ากว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงรั้วนะครับเนี่ยสีส้มตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างถึง31 เมตรนะครับพื้นที่นี่2 ไร่นะครับโอ้โห นะครับถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยมาสร้างเป็น นะครับอาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ7 คูหานะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนี่เหลือเยอะเลยครับ ก็จะมาสร้างเป็นบ้านจัดสรรนะครับเป็นบ้านเดี่ยว นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ยไปตรงนี้ครับไปทางทิศใต้ตรงนี้ไม่กี่เมตร นะครับไม่ไกลเท่าไหร่ครับเป็นโรงพยาบาล นะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ นะครับที่น่าสนใจครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในชุมชนนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาเพื่อ นะครับมาก่อสร้างเกี่ยวกับอาคารพาณิชย์หรือไม่ก็ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในเขต นะครับเทศบาลนะครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับแล้วก็มีสถานที่สำคัญนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนี้จำนวนมากเลยทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่พื้นที่ด้านในเนี่ยอาจจะรกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราจะมาประกอบเกี่ยวกับธุรกิจ นะครับในการเป็นทำเลค้าขายเนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับ ก็เหมาะที่จะมาทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ด้านหน้าอาจจะมาทำเป็นอาคารพาณิชย์ นะครับด้านหลังก็จะทำเป็น นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ โอ้โหถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล นะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็สถานที่ที่มีความสำคัญอีกที่อยู่ใกล้ๆเลยก็คือ นะครับห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส นะครับห้างสรรพสินค้า นะครับบิ๊กซีสาขา นะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ยังมีตลาดนะครับตลาดสด นะครับสถานที่ราชการจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญก็คือ นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ห่างจากสนามบินนะครับหรือว่าท่าอากาศยาน สนามบินนะครับอำเภอสตึก นะครับมาตรงนี้เนี่ยประมาณ10 กิโลเมตร10 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ตอบโจทย์สำหรับนักธุรกิจนะครับ หรือต้องการที่จะซื้อมาเพื่อ นะครับมาสร้างบ้านนะครับทำเป็นบ้านสวน นะครับโอ้ทำเลเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เพราะอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาล นะครับอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนื้อที่2ไร่เนี่ยขาย นะครับ4,800,000 บาท นะครับราคานี้นะครับหายากเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าที่ดินอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ บอกกันตรงๆเลยนะครับว่า นะครับที่เขาซื้อขายกันจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ราคาไร่ละประมาณ3 ล้านบาทนะครับ แต่แปลงนี้เนี่ยขาย นะครับยกแปลงนะครับ2ไร่4,800,000 บาทนะครับเฉลี่ยแล้วก็ตกไปไร่ละ2,400,000 บาทนะครับราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับ เจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เป็น นะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับซึ่งก็มีแฟน <laughs> เป็นชาวไทยนะครับ อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็ได้มีการฝากขายนะครับ ส่วนการซื้อขายนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆ นะครับเพียงแต่ซื้อตกลงซื้อขายกันก็ นะครับ สามารถที่จะลงมานะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ หรือไม่อาจจะทำเป็นหนังสือมอบอำนาจนะครับเพราะทุกวันนี้ นะครับเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยเหลือเกินนะครับ อยู่ต่างประเทศก็สามารถขายที่ดินขายบ้าน นะครับได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลงมานะครับ ใช้วิธีการมอบอำนาจนะครับแต่แปลงนี้ นะครับก็ นะครับถ้ามีการซื้อขายกันนะครับ เจ้าของบอกว่าจะลงมานะครับเซ็นเอกสารให้ทันทีนะครับ จากประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินแปลงนี้โอ้โหนะครับ ตามประสบการณ์เลยนะครับ ถือว่าราคาเนี่ยนะครับเหมาะสม นะครับมากๆนะครับเนี่ยเดินมาเนี่ย นะครับยังไม่ถึงครึ่งทางนะ <laughs> เดินมาข้างในนะครับ ส่วนใหญ่ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัดจะโค่นเนี่ยก็จะง่ายนะครับ มาก็อาจจะปรับพื้นที่มาถมดิน นะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับ ที่ดินพื้นที่ก็นะครับไม่ถึงกับต่ำนะครับ อาจจะเทดินบ้างนะครับ บางส่วนนะครับ แล้วเราก็มาทำการก่อสร้าง นะครับ หรือนอกจากจะทำบ้านจัดสรรแล้วเนี่ยนะครับ จะทำเป็น นะครับสถานที่เกี่ยวกับ นะครับเป็นโกดัง นะครับ หรือจะทำเป็น นะครับเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การทำธุรกิจนะค้าขายนะครับ เปิดเป็นร้านนะครับค้าส่งนี่ก็โอ้โหใช่เลยนะครับ พื้นที่2ไร่เนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ย นะครับ ราคานี้ผมคิดว่าน่าจะหายากนะครับ ตามประสบการณ์เลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นบ้านเรือนที่นะครับเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่มีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่รั้วเนี่ยตรงนี้ตลอดแนวเลยนะครับ ทางทิศเหนือเนี่ย นะครับ ผมได้สังเกตดูนะครับตั้งแต่ต้นทางมาแล้วนะครับ เขาสร้างรั้วคอนกรีตเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับ โอ้อย่างน้อยเนี่ยเราประหยัดเลยนะครับเนี่ย รั้วคอนกรีตตลอดแนวเนี่ยทางทิศเหนือเนี่ยเราไม่ต้องสร้างเลยนะครับ เนี่ยโอ้ถือว่า นะครับมีประโยชน์ต่อเราอย่างมากเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ยมาสิ้นสุดเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้นไม้นะครับ หลังต้นไม้นี่ไปประมาณสัก3 เมตรนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ไปแล้วก็ ยาวไปทางทิศใต้นะครับ ตลอดแนวนะครับ เนี่ยเป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่2ไร่ นะครับ หน้ากว้าง 31 เมตรนะครับเหมาะที่จะซื้อเพื่อ นะครับก่อสร้างเกี่ยวกับนะครับ ด้านหน้านี่เป็นอาคารพาณิชย์ นะครับ ด้านหลังนี่ทำเป็นบ้านจัดสรร นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว นะครับ นับไม่ถูกว่าได้กี่หลังครับเยอะมาก <laughs> โอ้เนื้อที่2ไร่นะครับ บริหารจัดการเก่งๆเนี่ย นะครับ ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปขายแพง นะครับ บ้านเดียวเนี่ยขาย นะครับ หลังละประมาณล้านต้นๆนี่ก็โอ้โหถล่มทลาย นะครับ รับรองว่ายอดจองนี่นะครับ สร้างไม่ทันแน่นอนนะครับ ถ้าโซนนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ใกล้ๆนะครับ ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า สถานที่ราชการ นะครับ ตลาดสดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ โอ้อำเภอสตึกนี่มีท่าอากาศยานนะครับ มีสนามบิน นะครับ ต่อไปเขากำลังขยายเป็น นะครับสนามบินนานาชาตินะครับใหญ่ขึ้น นะครับเพื่อรองรับนะครับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการ นะครับห่างจากสนามบินมาแค่ 10 กิโลเมตร ขับรถประมาณ 10 กว่านาทีก็มาถึงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะครับอยู่ ทั่วไทยตรงไหนก็ตามนะครับมีสนามบินก็จะง่ายนะครับ การใช้บริการสนามบินก็ นะครับจากอำเภอสตึกไป สนามบินนะครับดอนเมืองหรือ นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ประมาณ 40 นาทีครับ <laughs> ค่าบริการก็นะครับประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับจะมีช่วงโปรโมชั่น ก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพล พรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ ID LINE ก็ 099-280-1729 นะครับ ราคาขายนะครับที่ดิน 2 ไร่ ขาย 4,800,000 บาทนะครับ ก็อยู่ในเขตเทศบาลนะครับหายากมาก นะครับนานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของขายถูกเนื่องจาก นะครับอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับฝากขาย นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของนะครับเจ้าของที่ดินนะครับใจดีใจดี แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงาน นะครับที่ได้ไว้วางใจติดต่อผมก็ณัฐพล พรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิวนะครับต้องการขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ก็ติดต่อได้นะครับค่าบริการก็ 3% จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับ แล้วก็ไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ